เรียบร้อย เฮ้ยหมดแล้วสองตัวสองตัว มีเจ็บปะมีเน็ตปะ
ไม่มีแล้วหมดแล้วพี่
ลุยเลยลุยเลยทีละตัวเลย หวานเกมขาดตัว1-1
เฮ้ยมันวาร์ป เฮ้ย
เอ้า หายไปไหนหนึ่งวะอ๋อเบียร์
ผมลงเศรษฐีนะครับ
ไม่มีใครลงเลยวะ
ไม่ลงก็แย่แล้วกิตตี้พี่ดูดิ
ฟาร์มฟาร์มฟาร์ม นะไม่มีเลย
แหลมมีครับแหลมมี
พี่ละเมอแล้วพี่โก้
ปลาแรมเหรอ
ใช่ อีอู้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณน้องเฟิร์ส500 ดาวด้วย
ยูฮู
ขอบคุณนะ
มีใครให้ดาวให้ผมอีกปะครับ
ขอบคุณนะขอบคุณน้องเฟิร์สเอาไป500ก้อน ได้เลย ขอบคุณนะขอบคุณน้องเฟิร์สด้วย อันนี้ก็สาห์แต่งตัวน่ารักน่ารักมา เยอะ ดูดิขนาดน้องลูกปาล์มยังบอกว่า น่ารัก ผิดสังเกต
เดี๋ยว
จะเอายัง
แหลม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 
จะไฟยังอ่ะ
ตามมาแหลมเออจะไปแล้วเนี่ย
กำลังไปกำลังไปรอแป๊บ เออใจเย็นนะ
อุ้ยกูเยอะกว่า
อย่าน็อกนะ
อยู่บนหัวพี่
ชั้นสองอ่ะ โอเค เจ็บแล้วพี่โก้ ด้านบนเจ็บด้านล่างมาด้วยพี่ บนหัวพี่เจ็บแล้ว
หมด
โอ้พี่มาหยุดออทำไมตรงหน้าบันไดเนี่ย ฮัลโหล
กระสุนหมดกระสุนก็หมด
เอ้า ก็หาย ก็ผมร่วง
กี่ศพวะเนี่ย
ทุกคนผมโดนลักก็
โอ้โหใครเอากระสุนเขียวไปหมดเนี้ย
แล้วผมมีแบ่งได้กระสุนเขียวอะ โอ้ โอ้ยยิงไม่โดน ใจเย็นเพื่อน อย่าเพิ่งแย่งผม
ทำไมเอ้า <laughs> ขึ้นแล้วผิดด้วยล่ะ
ปกติเน่าไหม
ขอบคุณดาว25ดวงตอนพี่นุยังไม่ทำทีมหมื่นดาวบ่อยมาก ใช่ใช่ พี่นุบอกทำทีมแล้วไม่มีเงิน donate นะครับ
เมื่อกี้ มีตัวไม่ใช่เหรอ
หมดแล้วปะ
ไม่รู้มันผมได้ยินเสียงเมื่อกี้หายไปแล้ว
อัดฉีดรอบ final หน่อย โอเค พี่นี่ มัน อ๋อ ผมไอ้นี่ไงไปแข่งมาแล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ไม่ได้ stream ครับแต่เนี่ยก็เล่นปกติ
พี่เล่นกิฟอะไรครับเล่น เบียร์เล่นกิฟตรงนะครับหน้าขาวจัดจัด อุ้ยต้องเจอตัวจริงแล้วตัวจริงดำอันนี้ได้แสงแสงเยอะเห็นป่ะนี่ นี่เอาแสงออกละ
I got supplies.
ได้แสงได้แสงอุ้ย หน้าขาวไร้สิวแสงช่วยได้นะครับ
น้องเบียร์11
น้องเบียร์11โอ้ขอบคุณนะขอบคุณพี่นัทนาดาว50ดวงด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยอีขอบคุณเฟิร์สอีกรอบด้วยขอบคุณเฟิร์สด้วยนะ500ดวง
พร้อมยังเบียร์ เบียร์
ไป ผมจัด
เร็ว มารับหน่อยมารับหน่อย
เดี๋ยวแบบรับเพื่อนก่อน
ทำไมอะครับไอเบียร์มึงหัวร้อนอะไรวะ
หัวร้อนแล้วพี่
เสียงสตรีมใสมากใสพอๆกับหน้าเบียร์ใช้ครีมไรบอกหน่อย
ไม่รู้เขาโดนเนทมาแล้วถามหายหัวร้อนนี่ยังเจ้าเบียร์
หัวร้อนอะไรวะพี่
สวัสดีครับ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> สวัสดีครับขอบคุณดาว50ดวงจากคุณชื่อนามสกุลด้วยนะครับ แล้วก็10ดวงจากคุณวีรพัฒน์ด้วยนะครับ
อ๋อแล้วพี่ชื่อนามสกุลผมหัวร้อนเมื่อวานนะดิมันยิงไม่โดนมันกลับมามันง่วงมาก
ถ้าอย่างเบียร์หน้าดำแล้วพวกเราจะเรียกอะไร
ใช่เหรอ
เออยิงไม่โดนเลยแบบได้ปืนยิงไม่โดนโดนเขายิงตายอ่ะโคตรจะหัวจะปวด
เมื่อวานมึงเล่นกากมาก
<laughs> นอนน้อย
<laughs> ไอ้เหี้ยบอกห้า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 เกมยิงหนึ่งคิวอ่ะเออมันบอกกูอย่างเงี้ย
ไม่ ขึ้นเลยว่ะ
เมื่อ
ถาม
วานกูคุยกันในเอิญมันขำแล้วมันบอกว่ากูนับคิวกันอยู่แล้วมันก็บอกผมว่าไอเบียร์วันเนี้ยหนึ่งคิว
<laughs> เหี้ย
เฮ้ยมีคนเบียร์ขวา
ตรงไหน
ขวาหน้าเนินเราเลย
ได้ยินแล้วพี่เพื่อน
Watch out!
ปาไฟมาพี่เข้าดิเบลล็อกให้ได้อยู่
Watch out!
เบลล็อกซ้ายได้อยู่
พี่ล็อกพี่อ้อมขวาพี่อ้อมขวา
พี่ต้องรอนะงั้นนะเพื่อนเพื่อนอยู่ไกล
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
เฮ้ยดีพีตรงนี้ อยาก
Enemies ahead!
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เล่น
เฮ้ยโรงเรียน
โรงเรียนมีครับ
หวัดดีค่ะเต้า
อุ้ย
โรงเรียนมี
เบียร์
สักมุมก่อนได้ไหมพี่
เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว เอาโรงเรียนก่อนได้ปะ
มุมไหนก่อนก็ได้พี่ตอนนี้ผมหัวจะปวดแล้วผมไม่รู้จะหันทางไง
พี่วิ่งมาโรงเรียน
พี่โก้ไปโรงเรียนคนเดียวนะฝั่ง
เชี่ย มันตุ๋ยหลังเรา
เดี๋ยวเอาโรงเรียนก่อนนะ มุมไหนพี่โก้
พี่วิ่งมาโรงเรียนแล้ว เนี่ยหน้าพี่เนี่ยตัวหนึ่ง
มันอยู่รั้ว น็อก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 
สวย โผล่มาตอนไหนวะเนี่ย
ผมคิดว่ามันอยู่ในโรงเรียน
เออตอนแรกก็คิดอยู่มันชิดกำแพงตอนไหนวะ ตรงนี้มีไม่ใช่หรอมักเหลืองเอ้ยมีรถมา
เพื่อนเพื่อน
อ๋อรถเพื่อน
เอ้ยเพื่อนไปยิง
เฮ้ยมันมีดีพีไอเบียร์ตรงเนี้ย
ผมจะเอาดีพี
เออมาไปเอา
งั้นเราผมไปล่ามันหน่อย ผมอยากเล่นดีพี อันไปไหนแล้วพี่อ๋ออยู่ในนี้อยู่ในรถ
อ๋อขอบคุณคุณลีมากๆครับสำหรับ10,000 ดาว สุดยอดขอบคุณนะครับขอบคุณมากจริง
เอาตัวอะไรครับเอาตัว
โอ้
ๆแล้วที่ผมไม่ได้
ทำไมเศร้าจังเลยครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ทำไม ผมเศร้าจังเลยครับ ไอ้พี่ก็เป็นมีคุณสามให้นะ
เออ ขอบคุณครับ เออมันขึ้นมาบนเขาเหรอวะ
หน้าผมมีครับหน้า
โอ้ชัดเลย
ไม่เป็นไร
ผมมี
บนเขาบนเขา เรียบร้อยเพื่อน
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งพี่
ขอโทษ ไม่เราเอ้ยเราจะกลับไปยังไง
เจ็บแล้วครับเจ็บแล้ว
ต้องตีพี่เดินได้ตีได้ป่ะพี่โก้
ได้เดี๋ยวรีบวิ่งไป รถไปไม่ได้ใครเอารถมาวะ
ครับเดี๋ยว
<laughs> เพื่อนชุบก่อนชุบก่อน ลงมาชุบก่อน โอ้โหเพื่อนอย่าเอารถไปจอดใกล้ๆเออ ใจเย็น ล็อกไว้เบียร์
ให้ผมล็อกซ้ายกันได้แค่ซ้ายนะพี่โก้
เออ
ขวาพี่ต้องเล่นเองอะ
มันไปไหนแล้ววะ
วันนี้น่า
ตอนแรกซ้ายมันน็อกมันน่าจะดึง
ใช่
รักจังเลยเจ้าเบียร์
เพื่อนมัน น่าจะดึงเพื่อน
พี่เล่นซ้ายพี่เล่นซ้าย
นี่มานี่มานี่ ซ้ายกันได้หมดเลยพี่โก้มุดซ้ายอีกนะอย่าขึ้นนะขึ้นกันไม่ได้แล้ว
นี่มา มันไม่รู้อยู่ไหน
น็อกหนึ่งพี่โก้
โอเคโอเค
น็อกสองหมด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 
หมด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 
อ๋อมันตี้เดียวกันกับโรงเรียนไว้พี่
เอ้ยมันไม่ยอมชุบเลยว่ะใช่ใช่
มันตี้เดียวกันกับโรงเรียนมันชุบแล้วมันชุบตัวหนึ่งทางซ้าย
ใช่
อันนี้ใส่เสื้อสีแดงเหมือนกันเลยสงสัยจะเป็นเนื้อคู่ผมว่า
อ๋อมันไม่มีนี่สโคปไกลเลยว่ะ
แสง stream ใสมากใสพอๆกับหน้าเบียร์ใช้ครีมอะไรบอกหน่อยโอ้โหถามว่าผมอาบน้ำวันหนึ่งกี่รอบดีกว่าแค่นั้นแหละ แต่พูดถึงครีมนะครับ
เพื่อนมีคูณสี่ป่ะครับ
มีอะไรครับ
มีป่ะครับ แต่ว่าไม่มี
ไม่มีครับผมยังไม่มีคนไกลเลย
โอเคโอเค
เนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอ้ยตบตรงนั้นมีนะตบไอ้โรงเรียนน่ะมีคูณสามอันหนึ่งมั้ง
เฮ้ยผมเอาแล้วครับผมเอาแล้ว
อ๋อโอเค เดี๋ยวผมมาเช็คศพนี้ก่อน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่มีรถนะตอนเนี้ย
หน้าอย่างเบียร์ดำพวกเราจะเรียกอะไรขอบคุณนะขอบคุณดาว20ดวงด้วยนะสวัสดีค่ะเต้าเบียร์
ไปเอา buggy มา
ชื่ออะไรอะครับอุ๊ย
เพื่อนกล้าขับได้ไงวะเนี่ย
ชื่ออะไรอะเบียร์อ่านไม่ออกขอบคุณนะขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณเฟื่องฟ้าด้วยนะขอบคุณดาว20ดวงขอบคุณเฟิร์สตี้ดาว25ดวงด้วยนะครับขอบคุณครับน่ารักเกินไม่ไหวแล้ว
Oh yeah.
<laughs> ขอบคุณนะขอบคุณคุณจิราด้วยนะขอบคุณดาว50ดวง
น่ารักเกินไปแล้ววะแวว
เปลี่ยนเสื้อแป๊บ <laughs> เอาไปลงไปเครื่องร้อน
มาโรงเรียนมีรถอยู่
นี่มันน้องเบียร์ที่บอกรักครอบครัว ใช่แล้วพี่ ผมรักครอบครัว ผมเป็นคนรักครอบครัวพี่ ครอบครัวต้องมาก่อน
โอ้ เล่นอะไรดี
มองจันทร์บนฟ้าน้ำตาก็ไหลขึ้นมา
ใครมีคุณแปดบอกนะ
เห็นภาพเธออยู่บนนภาคงไม่มีทาง
หมื่นดาวเปิดกล้องไม่เปิดไม่เปิด
ได้แค่มา
ไม่อยากเปิดครับตอนนี้
ก็ลองในวาสนา เดี๋ยว
นี่รถอยู่นี่ครับรถอยู่นี่
เออนี่สาวเยอะครับ ทำไมของผมไม่มีหมื่นดาวบ้างเลย
นะครับ
ข้างบนมีรถจอดนะ
ตรงไหน
Enemies ahead! Enemies ahead!
อ๋อโอเคมีคนมาวะ
มันรถพังไม่ใช่เหรอตรงนั้น
อ๋อนั่นมันรถพังไม่ใช่เหรอ ใช่ใช่น่าจะเป็นรถพัง
ผมก็เป็นคนรักครอบครัวเหมือนกันครับบางทีก็ขโมย <laughs> เดี๋ยว เกิน อันนี้บอกเดี๋ยวคาสโนว่าจริงๆผมไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับ ผมเป็นคนรักครอบครัว เชียบ เอา50ดาวไปก่อนนะ <laughs> โอ้ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณสุพรรณษาด้วย50ดาวขอบคุณมากๆเลย
Oh yeah.
เอา50ดาวไปก่อนนะเบียร์
คือถ้าพูดตามตรงนะทาง มัน ไม่ว่า50ดาวหมื่นดาวหรือ20ดาวหรือ10ดาว
Watch
พี่โก้ด้านบนด้านบน
out!
โอ้โหย
โอ้โหพี่เลี้ยวอย่างนี้
เดี๋ยวติดเดี๋ยวติด วะอ๋อเห็นละ
Enemies
สโมกซ้ายพี่โก้
ahead!
ตรงควันตรงควัน
Oh yeah.
ขึ้นรถแล้ว
มันวิ่งขึ้นรถคนหนึ่ง
Oh yeah.
กู เอาระเบิดไปควันใกล้นะ
เออผมโค้งให้อยู่พี่
สู้สู้งับคุณเบียร์
เอาหมดว่ะ
ไม่เพื่อนซ้ำ
ไป หลังรถหลังรถหลังรถ
เออ
หมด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 
ลาด
ลาดอะไรวะ
ยิงรถระเบิดลาด
ส่งดาวให้จนหมดตัวและทั้งดี้โก้เบียร์
ไม่ยิงรถตั้งแต่แรกแล้วเอ้ยมีคุณแปดโอ้ย
ลาด
5,555
ตรงผมมีคูณแปดนะ
เอาเอ้ยคุณแปดอ๋อขอหน่อยได้ปะ
ตรงนี้เจอแล้ว
ลา
I got
เพื่อน
ด
supplies.
คุณแปดนะคะ
แล้วผม mark ให้แล้วครับ
คือ
โอเคครับขอบคุณครับ
ไม่ว่า 20 ดวง10 ดวงหรืออะไรอะคือ มันต่างกันที่
หรอ
เม็ดเงินที่แลกมามากกว่าครับแต่
อยู่บ้านแคมป์
คุณค่าทางจิตใจเบียร์มองว่าแค่สนับสนุน
ทำอะไร
ไม่ว่าเยอะหรือน้อยสนับสนุนเบียร์มาเบียร์ก็ดีใจแล้วครับ
แล้วมีของเพจใช่ปะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุก
อืมสตรีมเกม
มีครับตรง
คนเลย
กิน ข้าว
I got supplies.
ขอบคุณนะ โอ้ขอบคุณน้อง น้องชายเอ็มดาว 50ดวงด้วยขอบคุณนะ
ข้าวใส่กะเพรา
ขอบคุณคุณเฟื่องฟ้าอีกรอบหนึ่งดาว20ดวงด้วยนะครับส่งดาวให้จนหมดตัวนะโกนี่เบียร์โอ้ขอบคุณพี่บัวมัวจังดาว500ดวงด้วยขอบคุณครับ
ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน
ขอบคุณมากๆเลย
ดูก่อน
ค้นก่อนค้นก่อน
ชุดแดงหล่อจัดๆคิดถึงไอ้เต้า คิดถึงพี่พิมพ์เหมือนกันครับรัตตะ
ไม่ถ่ายรูปมาล่ะ
อิ่มจัด
ใช่ไหม
ไม่เวลาซ้อม
ได้ 200 จาก PW ยัง
มีก็แข่งไฟนอลอยู่แล้วยังไม่ไปไหนแข่งซ้อมก็ซ้อม
ยังไม่ได้เลยพี่ ล่าสุดทักไปทวง 200มา
สวัสดีครับขอบคุณดาว 10ดวงนะครับ
มีอะไรออกมาไม่รู้ น้องไม่ดูหนังดูทีดูข้าว เกม
หล่อขึ้นมาทันทีไม่อันนี้พูดเรื่องจริงเลยไม่ได้แบบ
เดี๋ยวบอกอีกทีนะเดี๋ยวถามโก้ก่อนว่า
สวัสดีเต้าเบี้ยสวัสดีครับ สวัสดีคุณปูนด้วยนะ รับแกนได้อะไรล่ะครับรับแกนได้ตังค์ไงครับ ได้ตั๋วด้วย สวัสดีค่ะเต้าเบี้ยสวัสดีน้องฟ้าด้วยนะขอบคุณน้องฟ้าดาว10ดวงด้วยนะ
Oh yeah.
เออแค่นั้นแหละ
สวัสดีค่ะเต้าเบียร์
ใจบางจริงๆเวลาเบียร์ใส่เสื้อแดงเนี่ย
ขาโค้งกอง
Oh yeah.
อ๋อ
ใจบางจริงๆเวลาเบียร์ใส่เสื้อแดงนี่เอย
ขอบคุณนะขอบคุณใบบัวดาว 40 ดวงด้วยนะ
อืม ก็จ้างขับรถมารับไม่เป็นไร เออ เออไม่ก็ไม่โทรไปบอกเดี๋ยวลงไปบอกเองก็ได้
ไม่น่ามี
พี่โก้เก็บ airdrop
เออ
ลองเปลี่ยนเป็นแต่งสาวมา stream ดูสิ ยังไม่ได้ทำคอนเทนต์เลยนะครับ
ไอ้เราอยู่ไหนอะ
Enemies ahead!
ซ้ายซ้าย
Marked a location.
ขวามือมีคน
สวัสดี ครับ
Watch out!
ขวามือมีคนนะขวามือครับ
ฮะ ขวา มือ
Enemies ahead!
แต่วะ
มันเดินอยู่ครับมันเดินน่าจะบอทนะ แถวห้องน้ำ
Watch out!
อ๋อโอเค ไปเอาบอทกันแล้วกันนี่ไงนี่ไง เฮ้ยเจอแล้วคนบนเขา เขาเก้าเรา เห็นเมื่อกี้เห็นขับรถอยู่
ล่าดิพี่
ว่า
ต้องล่าเอ้ยเป็นยังไงเห็นแล้วมันลงมาแล้ว
นั่นไง
Watch out!
ล่ามัน
ข้างหน้า
ล่ามันล่ามัน ก็มีสองตี้พี่ แต่ถ้าพี่จอดอยู่วิกฤตอยู่ บนเขาบนเขา
เจ๊กูลืมคลิกตะโก
เป็นเนินอีก ก็ดันตีตรงนี้เบลล็อก
ตัวเดียวเอง
Enemies ahead!
ให้ได้ เอาขวาได้พี่เนี่ยในขวาเนี่ยมีตี
ที่ไหน
หนึ่ง
Enemies ahead!
ได้ได้
เบลล็อกให้ได้
ล็อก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 
ล็อกหน้าเนินอ่ะพี่เล่นแค่เนินต่ำนะพี่โก้เล่นแค่เนินนี้นะ
Enemies ahead!
อ่ะพี่เล่นตรงนี้ได้ปะ
มุมไหนวะพี่
ตรงนั้นมันมองไม่อะไรไม่เห็นมุมนี้
ไม่ถ้าพี่ไปเนินนั้นเบลล็อกได้ไงถ้าพี่ไปตรงนั้นเบลต้องไปเปลี่ยนอีกมุมเลย
อ๋อได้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  มาเพื่อนมา
มีตีซ้ายพี่ลงมาก่อน
พี่โก้หลังเข้าครับ
เอ้ยเอ้ยบนหัวกูไอ้เบี้ยบนหัวกู
เพื่อนถอยได้ไหมครับ
ทุกคนถอยก่อน
ผมมาช่วยแล้วเพื่อน ผมมาช่วยแล้ว
อุ้ยทำไมมันไม่ยกเลิกให้วะ
อันนี้เพื่อนโดนซ้ำ
Marked a location.
ถอยก่อนทุกคน
โอ้โหเกือบแดน
เพื่อน
แต่ก็ช่วยด้วย
เอ้าไหนมึงบอกมึงล็อกได้
กันหัวให้หน่อย ไม่คน
การให้อยู่
ผม ได้ผมกันให้
หัวมาซ้ายผมพี่โก้ตรงนี้เสียง หลุด
Enemies ahead!
น็อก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 
กูลังไปกูลังไป
เจ็บ
Watch out!
ตรงที่เพื่อนหมดยัง
ไม่มีตัวหนึ่งพี่โก้ยัดมาเลยยัดมาตรงนี้เลยพี่
อยาก
Enemies ahead!
เล่นก่อนเลยครับเล่น
รอก่อนรอก่อน
ซ้ายเบียร์มาแล้ว
ได้เดี๋ยว
มันดันมาแล้วพี่ หมดหมดหมด
น้ำมันหมดว่ะ
สวัสดีครับ <laughs> รถเขามีครับพี่
จู้
สวัสดีเจ้าเมียสวัสดีครับไฟนอลสู้ๆขอบคุณพิกกี้มากๆเลยครับ เต็มที่พี่
อาทิตย์หน้าชิงแชมป์ประเทศครับ PW ได้แชมป์โปรลีก ใช่ครับ ก็ PW ก็มาชิงแชมป์ประเทศต่อ อ๋อต้อง ว่าอยู่ทำไมมันกดยกเลิกไอ้ยเบียร์ด้านล่างมีรถอยู่ลงไปเอารถด้านล่างก็ได้
อืม
เฮ้ย เนี่ยรถตรงเนี้ยตรงเนี้ย เอาไม่รับเพื่อนนะ
แต่แล้ว
คิดว่าเพื่อนขึ้นมาแล้วรอมันแตก
กูยิงเองอะ
ไหนวะพี่อ๋อนู่น
นี่ไงโอ้โหตามมึงบอดไปเนี่ยเอ้ยรถอยู่นี่
เอ้าไม่มี
อ๋อแปลว่ามึงบั๊กแล้วแหละ มึงอยากเห็นปะรถแบบไม่มีอ่ะเดี๋ยวกูขับให้
อืม
ขับไปขับไปขับไปตรงที่กู mark นะ
ตรงไหนอะ ตรงไหนอะ
ตรงนี้นี่ตรงนี้เห็นปะ จอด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 เออมันมีมึงไม่เห็น
ไม่มีมันไม่มีรถ
มี ผมก็เห็นนะ
ดูกูเดี๋ยวมึงดูกู ขึ้นรถมาขึ้นมารถมาเดี๋ยว
เฮ้ย ไอ้เหี้ยนี่ ไอ้เหี้ย
ทำไมผมไม่
ขึ้นรถมาขึ้นรถมา
ก็ได้ อ๋อ
มันบักมันบัก
โอ้กูจะอ้วกพี่โก้ผมจะอ้วกพี่ขอร้องเถอะ
จะอ้วกอะไรวะ
เออพี่ภาพผมแบบบืดบืดบืดพี่โก้
อ๋อ
ฮัลโหล ผมจะอ้วก
เอาแล้วทำอะไรไม่ได้นั่งรถมาแล้วเดี๋ยว
จอด พี่จอด จอด
มึงก็ไม่ต้องดูจอดิ
โอ้โหสภาพผมเล่นไม่ได้
จะจอดยังไงจอดมันก็ต้องวิ่ง
จะอ้วก
ไม่จอด
โอ้โหเฮ้ยกู
ไม่ต้องดูจอ
อึดอัด ทุกคนครับผมมองไม่เห็นครับ
จอดไม่ได้ แล้วเดี๋ยวกลัว buggy ให้มึงเบียร์
ทุกคนครับ ผมจะอ้วกแล้วครับทุกคนครับ
นี่ buggy buggy
อื้อหือ อื้อหือจอด
บักลงดิลงดิเออ
โอ้โห
buggy อ่ะ
เฮ้ยจะอ้วก
ทำไมเดี๋ยวนี้ฝีมือพี่ drop ไปเยอะเลยครับไม่ค่อยได้แต่เอ้ยเบียร์มีคน
อุ้ย อุ้ยผมคว่ำรถจะตายแล้ว ตรงไหนพี่
ใช่ป่าวะ กี้เพื่อนเห็นป่ะครับ
อ๋อ
คุณครับ
เห็นใช่ไหม
จะตาย
หลังคอนเทนเนอร์เลย
แม่ง
อ๋อเห็นแล้วตัวหนึ่ง
รถผีสิง ตรงไหนพี่ enemy หน่อยได้ไหม
หลังคอนเทนเนอร์ครับผมมาแล้ว
enemy หน่อยครับโอเคครับ
เฮ้ย
อืม
บนหลังคาก็มีนะครับบนหลังคา
เดี๋ยวผมอ้อมซ้ายให้
Oh yeah.
หลังคาไหนอ่ะ
รอผมแป๊บ
อ๋อโอเคโอเค
ขอวัดแบบตึ๊กตึ๊กน็อกตึ๊กตึ๊กน็อก
มันวิ่งไปละ
มองไม่ครับ พี่โก้เบนเนียนซ้ายให้อยู่นะ
ขึ้นไปชั้นสองแล้วเบียร์ มันไม่วัดมันไม่วัดมันออกไปแล้ว
ไม่ว่าผมก็จะหามุมยิง พี่โก้แกล้งๆยิงดิ
ไม่มันเข้าบ้านไปแล้วเข้าบ้านไปแล้วเก็บรถไปแล้ว
ไม่มันมีตัวหลังนี่พี่แกล้งๆยิงดิพี่แกล้งยิงให้เขาโผล่ดิ
มามามา
ผมยิงมุมนี้ฟรีเลยพี่
มามามาเพื่อนมาเบอร์สามเบอร์สองมา ยิงหน่อยยิงหน่อยแกล้งยิงหน่อย
ไอ้เขาขับรถหนีวะพี่ ออกไปแล้วจะน็อกแล้วพี่
โอ้
โอ้ยไม่ตายหมดเลยพี่ เจ็บทุกตัว
เออเดี๋ยวจัดการให้
ไปเลยพี่ตามไปเลยพี่โอ้รถพี่แม่งล่องหนไปแล้ว
ไม่ต้องห่วง งานเอง มันขับไปไหนต่อวะ
ตรงไปเลยพี่ตรงไปทางนู้นเลยทางพี่อะ ทุกตัวพี่บอกเลยว่าเจ็บมาก
หลังกำแพงตัวหนึ่ง
ๆเจ็บแบบเจ็บจัด
แล้วครับ เข้าบ้านแล้วเดินเข้าบ้าน
30 วิวงมานะพี่
เนี่ย
ซ้ำเหรอพี่ โอ้ยเพื่อนเนาะ
ข้ามมาข้ามมา
เฮ้ย
พี่โก้มันอยู่ไหนอีกอะ พี่ออกมามุมเบียร์ดิพี่ออกมามุมเบียร์พี่โก้ เบรกกันซ้ายให้เบรกกันซ้ายให้
เออเออเออ สองตัวเบียร์
เดี๋ยวได้ยินแล้วพี่ไม่ตายแน่นอนผมล็อกให้อยู่ เนาะ
เบียร์เบียร์ ไม่ตาย
ผมกันซ้ายแล้วพี่ไปเล่นซ้ายทำไม
กูตาย สายมันมาก่อนกูต้องยิงก่อนดิ
โอ้พี่ไม่มั่นใจผมมันดีงั้นน่ะ
ขอบคุณ
ทุกคน
100เอ้ย500ดาวจากคุณอาทิตย์ด้วยนะครับ เรียบร้อย
โว้
มันมีรถไอ้เบียร์ลองไปหารถจากมันดู
ผมเก็บศพก่อนแล้วกันตอนนี้
มันมามันต้องมีรถอยู่แล้ว เออ
ทิ้งยา พี่ไม่มั่นใจผม
อะไรวะมันโดดออกมาซ้ายกูต้องเอาซ้ายก่อนอยู่แล้ว
พี่ต้องเชื่อมั่นดิ โอ้โหยา
มันซ้ำกูได้เนี่ยแหละแปลกใจ
ผมตะโขบตัวซ้ายอยู่ไง
เอาแล้วมันมีสี่ตัวเลยเหรอวะกูนึกว่ามีแค่สองตัว
เฮ้ยมันมีรถจริงๆด้วย
ครบแล้วเมื่อกี้
<laughs> ขอบคุณดาวอีก15ดวงด้วยนะครับ
ทำยากก่อน โอ้
เหลืออีกหกคน
เสียงแม่งแรงเกิน ผมอัดไปเลยได้ปะวะ
มึงขับมึงอัดเข้าไปได้นะเว้ย อัดเข้าหมู่บ้านอ่ะ มักเหลืองอ่ะอัดทันอยู่ เออยังไงก็ทันไม่ทันกูให้กระทืบเลย เนี่ยจอดล่างเนินได้เลย ขอบคุณดาวสุพัฒานะครับ500ดวง
ผมเจ็บ
ไม่ตายครับ บอกไม่ตายแน่นอนตาย
พี่ต้องมั่นใจผมบอกกันซ้ายไว้พี่
ไอ้เหี้ยขวามันโดดออกมาให้มึงยิงฟรีมากไปอีก
ไม่ผมเห็นตัวซ้ายก่อนไงซ้ายมันจะดันพี่อะ ผมก็เลย กันซ้ายพี่ อุ้ยมีคนเก็บไปแล้วด้วย
ก็คิดว่าอยู่วงการ PUBG อีกนานไหมไม่นานครับไม่นาน ผมรู้สึกว่าเด็กรุ่นใหม่ไฟแรงน่าจะมาแทนที่
อืม อืม โอ้ยมีรถด้วย
เอ้ยมีรถมีรถมีรถ
อืม
ในหลุมมีคนชัวร์ไม่เชื่อมึงลองแวะเข้าไปดิ
ไม่
ถ้าไม่มีน่าเนี่ยบอกแล้วมีชัวร์
อ๋อ
<laughs> เอาแม่งดิแม่งยิงรถมึงอะ
ขึ้นเลยว่ะ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
มีคนนอนอยู่
เพราะมันเขา เบียร์กับดี้ใครดื้อกว่า พอกันไอเบียร์มัน
อู้
บอกไม่ถูก เฮียมันยิงไม่โดนเลยเหรอวะ โอ้โหระเบิดกระสุนพก
Oh yeah.
เจ้าเบียร์เจ้าไม่เห็นมีห้องข้างเปลี่ยนเลย จะอาทิตย์ละนะข้ารอเจ้าอยู่
สวยเบียร์อยู่อย่างนั้นหมดเลยอยู่ขวาตัวเดียวอยู่ขวาตัวเดียวอยู่สาม
อยู่ขวาตัวหนึ่งอะดิพี่
เออ เฮ้ยหมดแล้วสองตัวสองตัว มีเน็ตปะมีเน็ตปะ
ไม่มีแล้วหมดแล้วพี่
ลุยเลยลุยเลยทีละตัวเลย เฮ้ย เหี้ย
เออจะกินอะไรปะ
กูว่ามึงถอยไปปั๊มยาก่อนไหมมันเหลือ1-1เว้ย
มันได้สั่ง
มันชุบเพื่อนไม่ทัน หวานเกมขาดทัว1-1
เฮ้ยมัน warp เฮ้ย เฮ้ยมัน warp ได้ เอ๊ะ
อะไรวะเหี้ยคนยังงดเลยตะกี้
มัน warp ได้ โอ้ หัวใจจะวาย
โหยนี่ damage 2018 kill นี่น่าจะลาดเยอะ
อุ้ย